สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ทุกสิทธิ์ได้รับบริการ รับรู้ทุกหมู่บ้าน เรียนรู้ผ่าน สกร.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี บริหารงานโดยผอ.ปกาวันเทียบฤทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี มีผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ในรอบเดือนตุลาคมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ดังนี้ ด้านสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ รับสมัครนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษาภาคเรียนที่ 2 2567 ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการช่วยเหลือเด็ก และเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ด้านการยกระดับคุณภาพจัดการเรียนรู้ จัดประชุมประชาคมเวทีชาวบ้านเพื่อสำรวจความต้องการการเรียนรู้ของประชาชน ร่วมกันกำหนดแนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2568 การประชุมบุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ประจำเดือนตุลาคม 2567 ครั้งที่ 10 2567 เพื่อให้บุคลากรในสังกัดได้มีส่วนร่วมในการวางแผนดำเนินงานกำกับติดตาม และรวมขับเคลื่อนงานตามนโยบายภารกิจและจุดเน้นการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ลงพื้นที่นิเทศตรวจเยี่ยมสกร.ระดับตำบล เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยให้แนวทางคำแนะนำพร้อมเสริมกำลังแรงใจในการปฏิบัติงาน ด้านส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมเคารพธงชาติไทย และร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน Thai National Flag Day ประจำปี 2567 คณะกรรมการตรวจพัสดุลงพื้นที่ตรวจพัสดุประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 และนิเทศโครงการตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ การตรวจสอบการจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยของนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ครูผู้สอนคนพิการลงพื้นที่มอบสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาให้กับนักศึกษาผู้พิการ ประชุมเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนมะสัง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และปล่อยพันธุ์ปลาเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2567 กิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพิธีสวดมนต์และพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เข้าร่วมพิธีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดสุพรรณบุรี นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะเนื่อง ในเทศกาลวันออกพรรษาณวัดวรจันทร์ตำบลโพพระยาอำเภอเมืองสุพรรณบุรี บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรทางน้ำ นาวาภิกขาจาร แต่งไทยใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์9รูปย้อนวิถีชาวพุทธคนลุ่มแม่น้ำท่าจีน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ สะพานข้ามทางรถไฟหมู่ที่ 6 ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ยังคงมุ่งมั่นจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชนอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ